สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ EP สิบเก้า แล้วนะคะ รอบนี้มาเร็วกว่าทุกครั้งเลยก็ แต่รอบนี้เราไม่ได้กำลังจะพูดถึง Scindapsus นะคะ รอบนี้ขอแหวกแนวแปลกออกไปจากเดิม เพราะเรากำลังจะพูดถึงต้นไม้ชนิดใหม่นะคะ ที่เป็นคอลเลกชันที่ทาง The Plant House ก็ได้เตรียมไว้ที่จะเซอร์ไพรส์ทุกคนในอนาคตนะคะ จะไม่พูดถึงต้นนี้ก็เป็นไปไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าต้นนี้ได้รับรางวัลที่ สาม นะคะ ในงาน Bangkok International งาน Blossom เดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ในหมวดของ Terrarium ก็เป็นรางวัลที่ทาง The Plant House ค่อนข้างภาคภูมิใจมากนะคะ เพราะว่าต้นนี้กว่าเราจะทำฟอร์มออกมาเพื่อที่จะนำมาประกวดเนี่ย เราก็ใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างจะนานในระดับหนึ่งเลยนะคะ พูดง่ายว่าเราตั้งใจที่จะทำฟอร์มต้นนี้เลยโดยเฉพาะนะคะ จริงๆก็อยากจะแค่เอาไปออกงานละค่ะ แต่ว่าพอดีมันมีงานประกวดก็เลยยกไปลองประกวดดูนะคะ ปรากฏว่าได้ที่สามนะคะ โดยกรรมการกิตติมศักดิ์ก็คือชอนนะคะ จากประเทศอินโดนีเซีย แล้วก็ไอรีนนะคะ จากมาเลเซีย แล้วก็ยอนที่เป็นคนออสเตรเลียนะคะ ก็ทั้งสามท่านนี้นะคะ ถือว่าเป็นเอ่อกรรมการที่เป็นตัวแทนจากสายตาประชาชนนะคะ สาธารณชนจากหลายๆมุมโลกนะคะ ที่ให้รางวัลในแต่ละส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น type ของ Philodendron Anthurium Alocasia หรือแม้กระทั่ง Terrarium ที่เราก็เพิ่งจะได้รับรางวัลที่สามนี้มานะคะ นั่นก็คือ
Everyone, hello everyone. We're now in Bangkok and this is the plant competition. This is the terrarium plant in third position. What's the name of it, Jan?
Dioscorea Gamma Ray. Dioscorea.
What's the name of this plant, Jan?
Dioscorea Gamma Ray.
Thank
But if we're looking at the plant behind it,
That one for me is like,
that is also very, very unique, right? What's the label here?
Is it Dioscorea?
Gamma, nah. What? Where's the Gamma Ray? Oh, Dioscorea, yeah, yeah. Dioscorea Gamma Ray. Hectic. I love a good. Oh, yes, that's it right there. Um, I mean, that is very interesting because you've got yellow, you've got pink, you've got the dark, you got green, you've got so many of them.
It's very sexy.
I like this one. Look at this. If actually, if everything would be like this leaf, I would prefer it. But is it a, like, is it a good thing that it has variety or is it a bad thing?
I mean, this, this would make a really good plant for like a, a garden. Like if you're, if you're a plant cafe or if you're a garden, imagine that just like,
Yeah. But is it, but for terrarium?
huh?
I wouldn't put it in a terrarium, right?
Yeah,
So I think it's a stunning plant, but I think it's the wrong category.
yeah. Actually, no. Hang on, let me argue with that. You could put this in a terrarium, it will stay small, but if you have the light on it and everything, it will be a real good accent in a terrarium.
It could, but we're judging this specimen, right?
Yeah. Look good in a garden, it can look good in a terrarium.
And I like, for example, it's obviously staked up, but yeah. It covered the trellis to an extent that you don't even see it anymore.
Yeah.
So, you know, it's that's nice. I like that.
Dioscorea Gamma Ray นะคะ หรือ Dioscorea Filiformis นะคะ ที่คนไทยมักจะเรียกว่ามันเสา มันเทียน มันนก มันอะไรสารพัดมันนะคะ ที่เป็นคำพ้องในประเทศไทยนะคะ แล้วแต่พื้นถิ่นเลยว่าจะเป็นพื้นถิ่นภาคเหนือภาคอีสานหรือว่าภาคใต้ทุกคนก็จะมีชื่อเรียกมันต้นนี้ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ในศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ ที่คนต่างชาติจะเรียกก็คือ Dioscorea Filiformis นะคะ ชื่อ Gamma Ray นี่ก็คือชื่อที่ทาง The Plant House เป็นคนตั้งชื่อให้นะคะ เพื่อที่จะได้ใช้ในการขายทาง commercial รอบโลกนั่นเองนะคะ เหมือนกับก่อนหน้านี้ที่เราก็ตั้งมาแล้วก็คือ Dioscorea Pixel นะคะสำหรับรอบนี้เราก็ตั้งเป็น Gamma Ray เนื่องจากว่ามีที่มาที่ไปนะคะ ที่มาที่ไปก็คือลายด่างสีชมพูบนใบของ Gamma Ray นั้นนะคะ มีความคล้ายคลึงกับรังสีแกมมาเรย์ที่อยู่ในชั้นบรรยากาศนอกโลกนะคะ ภาพที่เราเอามานำเสนอ หรือภาพที่เราเอามาใช้อ้างอิงเกี่ยวกับรังสีแกมมาเรย์นั้นก็คือรังสีที่มีการระเบิดนะคะ เป็นรังสีแกมมาเรย์ที่มีการระเบิดตัวออกมาในอวกาศนะคะ มันก็จะมีความเป็นแบบกระจายปื้นๆนะคะ เป็นด่างๆดวงๆที่ไม่มีความสม่ำเสมอกันเลยนะคะ เช่นเดียวกันกับตัว Dioscorea Gamma Ray ตัวนี้นะคะ อันนี้คือสีของ Dioscorea Gamma Ray ที่ได้พูดถึงนะคะว่ามีความกระจายตัวเห็นไหมอ่า ทีนี้ทางต้นของมันนะคะ ในการที่มันจะออกลายด่าง มันก็ไม่ได้จะออกลายแบบนี้ซะทีเดียวนะคะ มันยังมีความด่างในรูปแบบด่างปกติด่างเป็นปื้นนะคะ เหมือนกับไม้ด่างทั่วไปเลย แต่ลักษณะเด่นของแกมมาเรย์ก็คือการด่างสีชมพูนั่นเองค่ะ ด่างชมพูของเขาจะอยู่ได้นานประมาณ สี่ถึงห้า ใบเลยนะคะ ค่อนข้างจะเป็นไม้สีชมพูที่มีความด่างนานมากนะคะ เมื่อเทียบกับตัวพิกเซลนะคะ แต่แกมมาเรย์นั้นก็จะเปลี่ยนลายด่างออกไปเป็นสีขาวเมื่อใบออกมาเป็นใบแก่นะคะ ซึ่งแก่ในที่นี้จะเป็นการแก่ที่แบบ เส้นยาวๆมากแล้วประมาณสักสิบใบเป็นต้นไปนะคะ ก็จะเป็นสีขาวนะคะ ใบนี้ก็จะเป็นสีขาวเลยเห็นไหมคะ เป็นสีสุดท้ายของ Gamma Ray นะคะ ยอดบนๆของ Gamma Ray นะคะ ใบธรรมชาติของ Dioscorea เนี่ย เวลาที่ออกใบใหม่จะเล็กๆ อย่างเงี้ยเลยนะคะ แล้วก็จะเริ่มขยายไซส์ออกมาให้เป็นใบใหญ่นะคะ ทีนี้ลักษณะเฉพาะของตัว Gamma Ray ก็คือว่าเขาจะไม่ได้มีใบที่เป็นรูปร่าง perfect เหมือนที่เราเห็นในเสานี้ในทุกๆต้นหรือทุกๆ cutting นะคะ บาง cutting เนี่ยใบเขาจะม้วนเป็นก้นหอยเลยนะคะ ซึ่งในที่นี้เราอาจจะเรียกว่ามันกลาย หรือเราอาจจะเรียกว่ามัน stress ก็ได้นะคะ เพราะจริงๆแล้วการ mutation ของต้นไม้เนี่ยมันก็สามารถมาจากการที่ต้นไม้ stress ได้เหมือนกัน ทีนี้ Gamma Ray เนี่ยเวลาที่เกิดการขยายพันธุ์หรือการตัดชำนะคะ จะมีความเครียดที่ง่ายกว่าตัวพิกเซลหรือ Dioscorea อื่นๆ เห็นได้จากใบลูกก้นหอยนะคะ ที่แอบได้มาเยอะมากจากการตัด แล้วมันก็เป็นก้นหอยกันหลายใบเลยนะคะ แต่ต้นกำเนิดของใบก้นหอยเนี่ยมันก็เกิดมาจากมันโตขึ้นอยู่ในกระถางเงี้ยแหละค่ะ โตแล้วมันก็มีใบก้นหอยของมันมาเองนะคะ แต่ต้นเนี้ยมันเป็นต้นที่สมบูรณ์ มันไม่มีใบก้นหอยเลยนะคะ แต่ว่าใบก้นหอยมันจะเกิดจากกระถางเล็กๆที่มีการตัดชำนะคะ ก็นับว่ามันก็แปลกไปอีกแบบหนึ่ง แล้วก็มีความสวยในอีกแบบหนึ่งด้วยนะคะ เป็นความสวยแบบบิดๆที่มันทำให้เกิดลวดลายที่แปลกๆอยู่บนใบ ซึ่งมันจะไม่ได้มีความคล้าย Gamma Ray แบบนี้ มันอาจจะไม่เต็มตาลายด่างบนใบที่บิดอาจจะไม่เต็มตาแบบใบธรรมชาติ หรือใบ original ของมัน แต่สำหรับคนที่ชอบความแปลกใหม่ก็ถือว่าจัดว่ามีเสน่ห์เช่นกันนะคะ ทีนี้ทั้งหมดแล้วก็คือเสน่ห์ของ Gamma Ray จากต้นเดียวนี่แหละค่ะ ต้นเดียวสามารถที่จะเป็นใบบิดเบี้ยวได้ หรือจะเป็นใบปกติได้นะคะ ทีนี้ด้วยความที่ต้น Dioscorea เนี่ยเป็นต้นไม้ที่มีหัวนะคะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าไรโซมนะคะ คือมันมีหัวอยู่ในดินเมื่อมันมีรากแล้วรากของมันก็จะเปลี่ยนจากเส้นๆๆของมันที่เป็นฝอยๆเนี่ยกลายเป็นหัวที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วลักษณะของหัวมันก็จะกลายเป็นเหมือนนิ้วเลยค่ะ เป็นแท่งออกมายาวๆ คนไทยก็เลยเรียกมันว่ามันเสา เพราะว่ามันขึ้นเป็นเสา หรือเรียกว่ามันเทียน เพราะว่ามันเส้นตรงเหมือนเทียนเนี่ยแหละค่ะ ก็คือเรียกตามรูปร่างของหัวมันของมันนะคะ จริงๆแล้วในประเทศไทยนะคะ ถ้าไม่ใช่ตัวด่างเนี่ย มันเสามันเทียนเนี่ยเป็นพืชสมุนไพรที่สามารถเอาไปทำยาได้ แก้โรคต่างๆ ทีนี้ในมุมของการเลี้ยงไม้ด่าง อย่างเช่น The Plant House เลี้ยง Dioscorea แล้วมีหัวเยอะๆ เอาไปทำอะไร ข้อดีของมันก็คือเราได้ใบที่เป็นไซส์ขนาดใหญ่ เมื่อ Dioscorea ของเรามีหัว ยิ่งใหญ่ หัวยิ่งใหญ่ ใบก็ยิ่งใหญ่นะคะ พอเราเลี้ยงในกระถาง มันก็จะเริ่ม ตั้งทรงแบบนี้โดยธรรมชาติ นี่คือธรรมชาติของไม้เลื้อย คือการโตขึ้นไปหาแสงนะคะ ดังนั้นในไซส์แบบเนี้ยจะต้องมีเสาให้เขาเลื้อยนะคะ ยิ่งเลื้อยเขาก็จะยิ่งใบใหญ่นะคะ แล้วพอใบใหญ่การเห็นลายบนใบด่างของเขามันก็จะชัดเจนขึ้นนะคะ สวยขึ้น อันนี้คือ Gamma Ray นะคะ ที่ถูกขยายพันธุ์จากใบที่มีรูปร่างบิดๆนะคะ ก็คือใบแบบไม่สมประกอบนั่นเองนะคะ ต้นนี้เวลาโตมาก็จะมีความเป็นก้นหอยแบบนี้เห็นไหม แต่มันก็สามารถกลับไปเป็นใบแบบนี้ได้ด้วยนะคะ ถ้ามันแตกข้อมาใหม่นะคะ หรือมันได้ ปุ๋ยที่ดีสมบูรณ์ มันก็จะสามารถกลับไปเป็นใบปกติได้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่ให้ดูว่า ใบมันก็เล็กบิด ใบแม่มันนะคะ ก็คือตรงนี้ ถูกตัดชำแบบเล็กบิดมากนะคะ เสร็จแล้วเขาก็เริ่ม เป็นใบที่มันบิดเบี้ยวแบบนี้ แล้วก็เบี้ยวน้อยลงเรื่อยๆ อาจจะมีแบบ เป็นก้นหอยเยอะหน่อยนะคะต้นนี้ แต่พอ เขาเริ่มไต่เยอะขึ้น เห็นจากยอดยอดไหมคะ ก็คือกลับมาเป็นปกติแหละ ดังนั้นคิดว่าการกลาย น่าจะเกิดจากความสเตรสของต้นไม้นะคะ เป็นหลักเลยนะคะ ทำให้ใบเขาเป็นก้นหอยแบบนี้ เห็นไหม ส่วนใบแบบนี้ก็คือ เลี้ยงไปเถอะ <laughs> ยังไงก็ไม่ค่อยโตนะคะ เป็นภาระต้นไม้ด้วย แต่ถ้าเกิดว่าไม่ซีเรียส พอมันแตกออกมา ก็ปล่อยมันให้มันสวยต่อไป <laughs> มาค่ะ ทีนี้ Gamma Ray ไม่เหมือนกับพิกเซลนะคะ พิกเซลจะไม่ stress ง่ายแบบนี้นะคะ พูดง่ายๆคือ Gamma Ray ค่อนข้าง sensitive กับอากาศ และสภาพแวดล้อมที่เราเลี้ยงเขานะคะ ดังนั้นใครที่จะเลี้ยง Gamma Ray จะมีความต้องเอาใจต้นไม้นิดนึง มีการสังเกตเขานิดนึงว่าใบมันเป็นยังไงบ้าง เวลามันเลื้อยแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ การเลื้อยของ Gamma Ray ที่อยากจะแนะนำนะคะ คือถ้าเกิดคนมีพื้นที่มากพอก็เลี้ยงแบบนี้เลยค่ะ ต้นที่เอาไปประกวดนะคะ ก็คือมีเสา นะคะ ซึ่งมันคือเสาซุ้มนะ สี่ สี่เส้นนะคะ เสาสี่ เสาสี่เสาเลยนะคะ intensity ในการให้แสงของต้น Gamma Ray ต้นแม่ต้นนี้นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่หน้าฝน หน้าร้อนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าหน้าฝนหรือหน้าหนาวเนี่ย มันจะสวยมาก มันจะชมพูชมพูเลยนะคะ นี่ แบบนี้ แต่เวลาที่ได้ต้น ไซส์ขยายพันธุ์ไปมันก็เริ่มต้นแบบนี้กันหมดนะคะ ต้นแม่นี่ก็เหมือนกันนะคะ เริ่มต้นมาก็แบบนี้ คือมันต้องอาศัยการเลี้ยงระยะเวลา มันไม่ได้สวยเลยตั้งแต่แรกนะคะ มันใช้ระยะเวลา ดังนั้นทุกคนก็ต้องอดทน ทุกคนก็ต้องอดทนนะคะ ที่จะเลี้ยงมัน มันถึงได้ที่สามไง มันถึงได้รางวัลไง ค่ะ สุดท้ายนี้เรื่องแกมมาเรนะคะ ก็ทาง The Plant House เปิดจำหน่ายอยู่นะคะ แต่ว่าเราก็จะคัดเลือกต้นที่ดีที่สุดไปให้ทุกคนนะคะ ลายสวยๆเลยนะคะ วันนี้เราก็ขอจบเรื่อง Dioscorea Gamma Ray ไว้ก่อนแค่ อี พี สิบเก้า นะคะสำหรับ อี พี ถัดไปเราอาจจะมี Dioscorea หลายๆต้นมาให้ทุกคนเซอร์ไพรส์กันอีกนะคะ หากใครสนใจต้น Dioscorea Gamma Ray ตัวนี้ก็สามารถทัก inbox มาหาเพจ The Plant House ได้เลยนะคะ วันนี้แอดกับ Gamma Ray ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย